ครับเรามาดูข้อที่ 35 ต่อนะครับเขาว่าแก๊สจำนวนหนึ่งพบว่าที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส และก็ความดัน 1 บรรยากาศจะมีปริมาตรเท่ากับ 1.0 ลูกบาศก์เมตร ถ้าแก๊สดังกล่าวอยู่ในสภาวะต่อไปนี้นะครับ มีอยู่ 4 ข้อย่อยเลยนะครับ จากกถึงง ว่าแก๊สใดนะครับ แก๊สในสภาวะใดมีปริมาตรมากที่สุดนะครับ ก็ เราต้องมาหาทีละตัวนะครับ ทีละสภาวะนะครับ นี้ถ้าสังเกตนะครับ ทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความดันนะครับ ก็ ในแต่ละสภาวะก็จะ ไม่เท่าเดิมนะครับเพราะเราต้องมาลองหาจากข้อกอถึงงอเลยนะครับ นี้เราจะหายังไงนะครับ ก็จากสมการกฎรวมแก๊สนี่แหละนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นจาก PV เท่ากับ nRT ธรรมดาเลยนะครับ ถ้าเราย้ายข้างสมการนะครับ เราจะได้ว่านะครับ PV ส่วน NT เท่ากับ R นะครับ นี่ก็คือกฎของแก๊สนะ ที่นักเรียนจะต้อง จำให้ได้นะครับ มีอยู่ตัวเดียวนี้แหละนะครับ เอาจำง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ ที่เหลือในการประยุกต์ค่อยว่ากันนะครับ นี้ถ้ามันเป็นแก๊ส2สภาวะนะครับ นักเรียนก็เอาค่านี้นะครับ มาทำการเปรียบเทียบนะครับ ก็จะได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็จะเป็น P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 นะครับ นี่ก็คือสมการที่เราจะใช้นะครับ ทีนี้จากตัวนี้นะครับก็ เนื่องจากเขาไม่ได้บอกมาว่าจำนวนโมลมันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดไอ้เจ้า n ทิ้งนะครับตัดจำนวนโมล ทิ้งนะ เพราะ n 1กับ n 2เท่ากันนะครับ เอาให้ด้วยเลข1ก็คือสภาวะที่1นะครับ สภาวะเริ่มต้นนะครับ ถ้าห้อยที่2ก็คือสภาวะที่2นะครับ ก็คือสภาวะที่มันเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับว่าถ้าเราต้องการหา v2 นะ นักเรียนลองทำแบบนี้นะครับ ตัด n1 ตรงนี้ทิ้งไปนะ แล้ว v2 นะครับ เท่ากับ p1 v1 ย้าย t2 ขึ้นไปคูณนะครับ แล้วก็หารด้วย ย้าย v2 ลงมาหารนะครับ ย้าย p2 ลงมาหารนะ แล้วก็คูณกับ t1 นะครับ ย้ายข้างสมการปกตินะครับ นี่ก็คือสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณนะครับ คือสูตรนี้นะ ตั้งแต่ข้อกอถึงงอนะครับ นักเรียนก็เอาในส่วนของอุณหภูมิมาแทนค่ากับ ความดันมาแทนค่าแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยน หน่วยนะครับหน่วยของความดันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเป็นหน่วย SI นะครับเพราะว่าหน่วยที่เราแทนนะครับในส่วนนี้นะ T1 นะครับ T1 ก็คือ300 เคลวินนะครับ27 องศา C ก็คือ300 เคลวิน อันนี้ก็คือ P1 นะครับ1บรรยากาศ แล้วก็นี้คือปริมาตร V1 นะครับ เรียนเอาค่าเหล่านี้นะครับเอาค่าเหล่านี้มาแทนในสมการนี้นะครับส่วนในแต่ละข้อนะครับ ในแต่ละข้อนะตัวนี้ก็จะเป็น T2 V2 นะครับไอ้ T2 P2 นะครับ เดี๋ยวครูจะลองแทนค่าดูสักตัวแล้วกันนะครับอย่างเช่นข้อกอไก่นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นข้อกอไก่นะครับก็จะ แทนค่าได้นะครับว่า v2 จะเท่ากับ p1 ก็คือ1บรรยากาศแทนไปเลยนะครับ เพราะหน่วยมันเท่ากันนะครับหน่วย p1 กับ p2 มันเท่ากันหน่วยแต่ตัดกันอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหน่วยนะ แล้วก็ v1 ก็คือ1เช่นเดียวกันนะครับ t2 นะครับ127 องศา C ก็บวก273เข้าไปนะครับก็จะเท่ากับ400 เคลวินนะครับ แล้วก็หารด้วย P2 P2 ก็คือ 0.5 บรรยากาศนะครับแทนไปเลย แล้วก็คูณกับ T1 ก็คือ300นะครับ แทนค่าประมาณนี้แหละนะครับ400หาร300ก็คือ4ต่อ3นะครับ ก็จะเป็น 0.5 ก็1ส่วน2ย้ายขึ้นไปด้านบนเป็น8ส่วน3 8ส่วน3ก็จะประมาณ 2.67 นะครับ อันนี้ก็หน่วยก็ ลูกบาศก์เมตรหรือ m กำลัง3นะครับ นี่คือข้อกอไก่นะครับ ครูเขียนเป็น v กอแล้วกันนะ นักเรียนหาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแทนค่าทั้งขอคองอไปนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า v ขอนะครับ v ขอเท่ากับ ถ้าเป็น v ขอจะอยู่ที่ 2.67 ลูกบาศก์เมตรเช่นเดียวกันนะครับ v คอปริมาตรคอควายนะครับ จะอยู่ที่ 1.33 นะครับ ลูกบาศก์เมตร แล้วก็ v งอ ก็จะอยู่ที่ 0.33 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตัวที่เราทำมาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะสรุปได้นะครับว่าเพราะแก๊สสภาวะใดมีปริมาตรมากที่สุดนะครับ ปริมาตรมากสุดก็ตอบนะครับ V ในสภาวะกนะครับ และมันเท่ากันเนาะแล้วก็ V ในสภาวะ ขนะครับ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ ขอมันไม่น่าจะใช่ตัวเลขนี้นะ ขอไม่น่าจะใช่ตัวเลขนี้อย่าพึ่งนะครับ มันดูแปลกๆนะ V ขอเดี๋ยวกูหารใหม่นิดนึงนะครับ จะเป็น400หาร2หรือ200เฮ้ยมันต้องได้ 0.67 สิ นะครับ4คือถ้าเป็นข้อขอไข่นะครับมันจะเป็น400หารด้วย2แล้วก็คูณกับ3แบบนี้นะครับ300นะ400หาร300ก็คือ4ต่อ3 4ต่อ3 3คูณกับ2ด้านล่างก็คือ6 4หาร6นะครับ4หาร6อยู่ที่ 0.67 นะครับ sorry ครับ ข้อนี้จะอยู่ที่ 0.67 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะข้อที่ มากที่สุดนะครับมากที่สุดก็จะมีเฉพาะ ภายใต้สภาวะกนะครับ เด็กนักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อครูนะครับลองคิดเลขต่อนิดนึงนะครับว่าในสิ่งที่ครูคิดมามันใช่คำตอบที่ถูกต้องไหมนะครับแต่สิ่งที่ครูอยากให้พวกเราได้นะครับก็คือกระบวนการนะ ในส่วนของคณิตศาสตร์ก็ ลองคิดดูแล้วกันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ข้อที่36ต่อครับสวัสดีครับ